สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีการรีวิวที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธของไทยที่จะมาพูดถึงทั้งด้านประสิทธิภาพและราคาของขีปนาวุธที่ไทยมีในการใช้งาน รวมถึงวิธีการที่ประเทศไทยได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในระบบป้องกันภัยของประเทศเรา ขีปนาวุธเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบป้องกันประเทศ เนื่องจากสามารถให้ความสามารถในการโจมตีหรือป้องกันจากการโจมตีจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประเทศไทยก็มีการพัฒนาและใช้งานขีปนาวุธที่มีความทันสมัย เพื่อเสริมความมั่นคงในด้านความมั่นคงของชาติ ก่อนที่เราจะลงลึกในเรื่องของประสิทธิภาพและราคา มาทำความรู้จักกับระบบขีปนาวุธที่ประเทศไทยใช้งานกันดีกว่าครับ ประเทศไทยเริ่มนำขีปนาวุธมาใช้งานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะกับระบบขีปนาวุธที่ผลิตในประเทศ เช่นขีปนาวุธระบบพื้นสู่อากาศหรือที่เรียกว่า ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Surface to Air Missiles SAMS ที่ถูกพัฒนาโดยกรมอุตสาหกรรมทหารไทย ขีปนาวุธเหล่านี้มีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากการโจมตีทางอากาศ เช่นการโจมตีจากเครื่องบินหรือขีปนาวุธของศัตรู ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของไทยบางประเภทได้แก่ ระบบ Skyguard และ Crotale NG ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีระดับสูงมาประยุกต์ใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศ ระบบเหล่านี้มีความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศที่มีความเร็วสูงในระยะเวลาที่สั้นมาก พร้อมทั้งสามารถใช้งานได้ในสภาพอากาศที่หลากหลาย ซึ่งทำให้ระบบป้องกันทางอากาศของไทยมีความหลากหลายและยืดหยุ่นในการใช้งาน นอกจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแล้ว ประเทศไทยยังมีระบบขีปนาวุธทางทะเล เช่นระบบ Exocet ที่ใช้ในการป้องกันและโจมตีเรือศัตรูในพื้นที่ทะเล ขีปนาวุธเหล่านี้มักถูกติดตั้งบนเรือรบหรือเรือดำน้ำ ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธจากระยะไกลและมีความแม่นยำสูง การนำขีปนาวุธเหล่านี้มาใช้งานมีข้อดีหลายประการ โดยเฉพาะในด้านการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศและทางทะเล ซึ่งการพัฒนาระบบเหล่านี้ช่วยให้ประเทศไทยสามารถเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพูดถึงประสิทธิภาพของขีปนาวุธของไทยกันดีกว่า ระบบขีปนาวุธที่ถูกนำมาใช้ในปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาและทดสอบมาอย่างดี ระบบที่มีชื่อเสียงอย่าง Crotale NG หรือ Skyguard ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นระบบที่มีความสามารถสูงในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศ ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกที่บินในความสูงต่ำหรือสูงได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถใช้งานได้ในสภาวะอากาศที่ยากลำบาก เช่นพายุฝนหรือหมอกหนา จากการทดสอบที่ผ่านมาขีปนาวุธเหล่านี้มีอัตราการทำลายเป้าหมายได้มากกว่า 90% ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ในการป้องกันประเทศจากการโจมตีทางอากาศที่อาจเกิดขึ้น อีกทั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของไทยยังมีความสามารถในการจัดการกับเป้าหมายที่มีความเร็วสูง เช่นเครื่องบินรบที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือการโจมตีที่ซับซ้อนจากศัตรู นอกจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแล้ว ระบบขีปนาวุธทางทะเลก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มีความสำคัญในการป้องกันภัยทางทะเล ขีปนาวุธ Exocet มีความสามารถในการโจมตีเรือศัตรูได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล แม้ในขณะที่เรือของเราอยู่ในระยะห่างที่มากจากเป้าหมาย ขีปนาวุธเหล่านี้ยังมีการออกแบบให้สามารถทำลายเรือศัตรูได้ในระยะเวลาที่รวดเร็ว ซึ่งถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการป้องกันภัยจากการโจมตีทางทะเล เมื่อพูดถึงเรื่องราคาของขีปนาวุธที่ไทยใช้งานในปัจจุบัน ราคาของขีปนาวุธเหล่านี้ค่อนข้างสูง เนื่องจากเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตและพัฒนา ขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย มีต้นทุนการผลิตและวิจัยที่ค่อนข้างสูง เช่นระบบ Exocet ที่ราคาของขีปนาวุธ 1 ลูกอาจอยู่ที่ประมาณ 1-2 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นที่เลือกใช้ สำหรับระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเช่น Crotale NG และ Skyguard ราคาก็สูงตามมาโดยประมาณราคาในการติดตั้งและใช้งานระบบเหล่านี้อาจอยู่ในช่วงหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการพัฒนาและบำรุงรักษาระบบต่างๆ อย่างไรก็ตามค่าต้นทุนที่สูงนี้ถือเป็นการลงทุนที่มีคุ้มค่า เพราะขีปนาวุธเหล่านี้จะช่วยให้ไทยมีความสามารถในการป้องกันภัยที่มีประสิทธิภาพสูง ลดความเสี่ยงจากการโจมตีจากศัตรูที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ เมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ที่มีระบบขีปนาวุธระดับสูงแล้วราคาของขีปนาวุธของไทยยังค่อนข้างแข่งขันได้ โดยเฉพาะกับระบบที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันในตลาดโลก แต่การลงทุนในขีปนาวุธเหล่านี้จะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับประเทศในระยะยาว สรุปได้ว่าระบบขีปนาวุธของไทยในปัจจุบันมีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและทางทะเลที่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งในด้านการตรวจจับการทำลายเป้าหมายและการตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆในการป้องกันประเทศแม้ว่าราคาของขีปนาวุธเหล่านี้อาจสูง แต่ก็เป็นการลงทุนที่สำคัญในการรักษาความมั่นคงของชาติในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ